เรียนคณะกรรมการการประเมินเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการทุกท่าน ดิฉัน นางจิราวรรณบุญเมธาศักดิ์ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่การสอนในโรงเรียน สุขานารีสองหนองขอน ตำบลโคกกรวด อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดกลาง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัย ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบเอ็ด คน แยกเป็นสายชั้นประถมวัยจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด คน ระดับประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน ดิฉันรับผิดชอบหน้าที่การสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สาม ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด สามสิบสอง คน แยกเป็นนักเรียนชาย สิบหก คน นักเรียนหญิง สิบหก คน สภาพบริบทของโรงเรียนสุขานารีสองหนองขอน ส่วนใหญ่แล้วผู้ปกครอง พ่อแม่ประกอบอาชีพทำงานโรงงาน ผู้ปกครองต้องตื่นแต่เช้า กลับบ้านค่ำ ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลบุตรหลานเท่าที่ควร เด็กๆส่วนใหญ่จึงอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย คอยดูแลในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะเรื่องการรับประทานอาหารของเด็กๆ มักจะถูกเร่งรัดด้วยเวลาที่เร่งรีบในแต่ละวัน จึงทำให้เกิดพฤติกรรมการทานอาหารประเภท ขนมขบเคี้ยว น้ำอัดลม ลูกอม หรือขนมหวานต่างๆจนเคยชิน จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสายชั้นอนุบาลปีที่ สาม พบว่าในระหว่างการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มักจะมีเด็กๆบางกลุ่มนำขนมขบเคี้ยวหรือลูกอมแอบเอามารับประทานในห้อง และเด็กกลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาฟันผุ ซึ่งคุณครูเมื่อพบเจอปัญหาดังกล่าว จึงได้นำปัญหาที่พบเจอในห้องเรียน มาสู่กระบวนการ พี แอล ซี กับเพื่อนครู รวมถึงผู้บริหาร เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาร่วมกัน ดิฉันจึงได้จัดทำแผนการจัดประสบการณ์เพิ่มเติม ในหน่วย ฟอฟันสะอาดจัง เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของช่องปากและฟัน อาหารที่ทำให้ฟันผุ อาหารที่ทำให้ฟันแข็งแรง รวมถึงการดูแลสุขภาพช่องปากให้สะอาดอยู่เสมอ จะทำให้เด็กๆมีสุขภาพช่องปากที่ดี และมีความสุขในการเรียนรู้ โดยบูรณาการเข้ากับกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จากการจัดกิจกรรมดังกล่าว ดิฉันได้ให้เด็กได้มีส่วนร่วม โดยใช้กระบวนการ Active Learning ให้เด็กมีการช่วยกันคิด ช่วยกันนำเสนอ และหาแนวทางร่วมกัน ให้เด็กมีความกล้าที่จะแสดงออก มีส่วนร่วมในกิจกรรม ดิฉันได้มีการนำสื่อที่หลากหลายมาให้เด็กได้เรียนรู้ เช่น สื่อทำมือ และสื่อของจริงจากตัวอย่างขนมที่ทำให้ฟันผุ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้ ซึ่งขนมต่างๆเหล่านี้ เด็กๆมักจะคุ้นเคยและเคยรับประทานอยู่เป็นประจำ แต่ไม่รู้ว่าขนมเหล่านี้เป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ฟันผุ รวมถึงหนังสือนิทาน ใบงานต่างๆ ให้เด็กได้มีสิทธิ์เลือกทำใบงานที่ตนเองสนใจ โดยใช้กิจกรรมทั้งหมด สี่ กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมปะติดฟันสวย โดยการนำเมล็ดฟักทอง เมล็ดแตงโมมาปะติดเป็นฟันสวยให้สวยงาม กิจกรรมที่ สอง กิจกรรมระบายสีพยัญชนะฟอฟัน โดยให้เด็กระบายสีภาพพยัญชนะฟอฟันให้สวยงาม กิจกรรมที่ สาม กิจกรรมตัดภาพอาหารที่ทำให้ฟันผุ โดยเด็กๆจะเลือกระบายสีรูปภาพอาหารที่ทำให้ฟันผุ แล้วตัดออกมาปะติดให้ถูกต้อง กิจกรรมที่ สี่ กิจกรรมปั้นดินน้ำมัน เด็กๆจะปั้นดินน้ำมันเป็นก้อนเล็กๆ แล้วนำมาติดลงบนเส้นรูปภาพฟันให้สวยงามตามจินตนาการ เมื่อเด็กๆได้ตระหนักรู้ถึงการเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยงอาหารที่ทำให้ฟันผุ รวมถึงการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างถูกวิธี จะช่วยลดปัญหาฟันผุในเด็กๆให้ลดน้อยลง ดิฉันขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน หากมีสิ่งหนึ่งประการใดจะให้ข้อเสนอแนะ ดิฉันพร้อมน้อมรับค่ะ